คุณกำลังทิ้งเงินไปกับความร้อนและความช้าอยู่หรือเปล่า พักก่อน นี่ไม่ใช่แค่ค่าเสียเวลา แต่คือค่าซ่อมบำรุงถี่ ค่าแรงงานที่ไร้ประสิทธิภาพ และค่าความน่าเชื่อถือที่คุณต้องเสียให้กับลูกค้ากำไรหายวับไปกับเหงื่อ ถึงเวลาเลิกใช้เครื่องจักรที่ดูดเหงื่อ หันมาใช้เครื่องจักรที่ดูดกำไร คูโบต้า KX 033 AC คนขับของคุณต้องทำงาน 8 ชั่วโมงเต็ม เขาจะทำงานให้เต็มประสิทธิภาพได้อย่างไร ถ้าต้องทนความร้อน KX 033 AC แอร์เย็นฉ่ำเมื่อคนขับสบาย เขาจะทำงานให้คุณ 100%ตลอดทั้งวัน ไม่ต้องพักบ่อย นี่คือการลดต้นทุนที่ฉลาดที่สุด งานแคบ งานในซอย งานซับซ้อนคือตลาดราคาแพง อย่าลืมว่า KX 033 AC คือขุมพลังเครื่องยนต์คูโบต้าแท้ที่มีชื่อเสียง แรงขุดหนักแน่น กินน้ำมันน้อย เสร็จงานเร็วขึ้น 20%เท่ากับคุณได้เงินเร็วขึ้น 20% Kubota KX 033 AC คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในปีนี้ มันไม่ใช่แค่รถขุด แต่มันคือเครื่องจักรที่ผลิตเงินสดชั้นดี วันนี้ที่คูโบต้าปิติสกลนคร ฟรีดาวน์ผ่อนนาน 7 ปี ไม่มีงวดย่อย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99%ใช้ฟรี 4 เดือน ฟรีชุดบำรุงรักษา 1 ปี 6 เดือน และฟรีตรวจเช็ค 9 ครั้ง อยากลองเปลี่ยนมาใช้รถขุดคูโบต้าไหมล่ะ แล้วคุณล่ะ ใช้รถขุดรุ่นอะไรอยู่ ลองคอมเมนต์มาบอกสิ